ครับผมสวัสดีครับผมร้านสุนามินะครับ ครับคันนี้ก็เป็นเวสป้านะครับเวสป้าคันนี้ ตัวพ่วงไม่ใช่ของเรานะครับแต่ว่าตัวบังโคลนโครงเหล็กนะฮะเรามาทำใหม่นะครับ โครงเหล็กชุดนี้ของเราทั้งชุดเลยนะฮะโครงล่างนะฮะแล้วก็จะมีพวก กันสะบัดนะฮะแล้วก็จะมีพวกล้อ เป็นสวิงอาร์มนะฮะที่เราทำขึ้นมานะฮะแล้วก็บังโคลนนะฮะบังโคลนตัวนี้จะเป็นไฟ LED นะครับที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ไฟอย่างสวยนะครับตัวนี้นะฮะแต่ตัวพ่วงไม่ใช่ของเรา พอดีลูกค้าสั่งซื้อมาแล้วแต่ทีนี้ รถเขาขับขี่ไม่ได้นะฮะเราก็เลยมาสั่งให้เราทำต่อนะฮะต่อเพิ่มเติมคือชุดล่างนะฮะโครงเหล็กนะฮะ แล้วก็ระบบไฟนะฮะเราทำขึ้นมาให้ใหม่นะฮะเห็นไหมครับอย่างสวยเลยนะ ตัวนี้จะเป็นไฟ เลี้ยวในตัวนะฮะแล้วก็เป็นไฟ หรี่ในตัวนะฮะเป็นไฟท้ายในตัวนะครับ โอเคครับผมอย่างสวยเลยนะครับคันนี้ ของเราจะเป็นสวิงอาร์มเดี่ยวนะครับตัวนี้สวิงอาร์มเดี่ยวอย่างสวยนะครับเรากำลังสร้างขึ้นมานะฮะ จะออกไปได้หลายคันแล้วตอนนี้นะครับ ครับผม โอเคนะครับถ้าลูกค้ายังไงสนใจก็ลองคุยกันนะครับ ทางร้านเราก็ ทำได้นะฮะ ทำเป็นไซค่านะฮะ เป็นทรงหลายๆแบบหลายๆทรงนะฮะ ร้านสุนามินะครับ 087 085 4576 ช่างตั้มสวัสดีครับ